ตัวอื่นที่พ่อว่ามันจิกตัวอื่นเหรอ
ไม่มีอ่ะ
หรอที่พ่อใส่สุ่มไว้ตอนนั้นไง
มันเข้าคืนมันไม่สุ่ม พอยังไม่สุ่มมันก็จะคืนนอนเอาสุ่มไปกูก็เอามาให้มันนอนกับ
ไอตัวที่มันจิกตัวอื่นหัวแตกอะนะ
โอ้ยไปจิกกันตายกันแล้ว มันตีกัน ตีกันแล้วนี่เขาเราขับแปลกนี่ตายไปไงที่ลงมาลงนอนตายไป
อ๋อไอตัวที่จิกตัวอื่นตายไปแล้ว
มันไม่ได้จิกกันเราไปตีกัน
จับหน่อยสิ จับได้ไหม ขอจับหน่อยครับ ขอจับหน่อยครับ ไม่ให้จับ หักเลยไง
มันโกง
แม่มึงขี้ใส่
ทีก็500 500
เออ รวยจะตาย เวลามารักษางัวพ่อมึงมึงก็คิด 500
รักษาให้ได้นะ
เนี่ยได้น้ำไม้แล้วนะหนึ่งคน
500แล้วมาแม่งทุกวันเลย
ปีใหม่
กิ๊บสายเปย์เนี่ยกิ๊บจ่ายเอง
ปีแดงนี่เนี่ย ท้องเนี้ย ปีแดงเนี่ย
เป็ดหนูจะกินได้
เอา กิ๊บผูกเอาไงเนี่ยไอเนี่ย
ทำเองหมดแหละพ่อทำยีไม้ทำ
ไม่เอาเจาะไม่เอาอะไรเจาะเอาล่ะ
ช่วยกัน
เอาหว่านเครื่องปั่นไฟมาปั่นเข้ากระเจาะได้
มันไม่มีไฟ
ใส่ถุงนะแม่
โหก้อนเบ้อเร่อเลย
เห็นไหมคอกวัวทำแค่นี้ก็พอแล้ว ตอนมันเลิก
แบกไหวไหมเนี่ย
ไปค่ะไปกินข้าวไอ้ไปกินหญ้า
มีไปหลายโลนี่คุณ
อะไร
3-4 โลได้
เยอะไปเปล่า
ไปแล้วเดี๋ยวมันก็สุกอีก เดี๋ยวมันก็สุกเรื่อยแหละไปกินตัวเดียวไปหมดแล้วของหลงก็ร่วงเน่าหมด ปล่อยไว้ให้
ขอบคุณค่ะ
โน้ม
อีส ต่อไปหมดมันยังไม่สุกใช่ไหมต้องไปบ่มก่อน
เอา มันสุกมันเองเดี๋ยวมันก็ใกล้จะสุกแล้วมัน
มึงก็เอาไปแล้วผ้าปิดหน่อยๆอันไหนนี่มันก็กินไป
แล้วไอ้นั่น
เอาไว้นี่ก่อน
มันไม่สุกทีเดียวหรอก
สุกไปเรื่อยไม่ต้องไปบ่มแล้วมันค่อยสุกไปอะไรไป
กินไม่หมดหรอกเนี่ย
มันแก่จริงๆสุกมันร่วงกูจะเอาไม่ทัน
เยอะจัด
ลูกนี้ไม่ใหญ่
ปีนี้ไม่ค่อยดก ปีนั้นดกดกปีที่พี่เจอมาผ่า
ขยันใหญ่นะมึงอะ
เอาคือว่าไม่ดกมันก็ดกนะแต่มันยังไม่แก่
อะไร
ลูกน้อยๆเต็มหมดเลย
โดกของพ่ออะ
มันแค่ไม่กี่ต้น เรา500เหรอ
มันได้มากกว่า500อีกมันไปเซเว่นมา
ไหนเห็นป่ะเจ๊ เจ๊เห็นไหม
อะไร
เขาบอกถ้ามีไก่อะขี้งัวมันจะทำให้ขี้งัวขุ่น
เออ
มันจะจิกมันจะ ไม่ได้จิก
เนี่ยปูนซื้อไปสิ
มันได้แบบ
20 บาท
โอ้โหอันเก่ายังไม่หมดเลยยังไม่ต้องมาแกะ
มึงเอาไปหมดนี่ที่เก็บพลายหรือ5 ลูก6 ลูก